สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมหน้าช่อง YouTube แอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรคู่ชุด2ตัวบนเน้นพิเศษ ผมชอบสูตรนี้ นะครับ ผมชอบสูตรนี้มากที่สุดนะในงวดนี้ นะครับมันชน กับเด่นบนผมโอ้โหหลายสูตรเลย นะครับ ผมก็เลยนำสูตรนี้มาเป็นเน้นคัดเน้นพิเศษให้นะสมาชิกนะ ทั้งเจาะเด่นก็อยู่ในสูตรนี้ หาเจาะเด่นบนนะครับแล้วก็2ตัวบน นะครับก็อยู่ในชุดนี้ผมจะนำสูตรนี้ไปนะครับใช้จริงในงวดนี้นะครับ เพราะว่านะฮะ คู่ชุด2ตัวบนนี้นะครับมันไปชนกับสูตรเด่นบนผม เกือบทุกสูตรเลยฉะนั้นผมก็ขอเน้นที่2ตัวบนสูตรนี้ก็แล้วกันนะสมาชิกนะ เพราะว่าวิธีแล้วก็วิธีคิดวิธีทำมันก็ง่ายๆเองนะครับ <coughs> ถ้ามาอีกก็เฮงไหมฮะงวดนี้นะครับ สูตรคู่ชุด2ตัวบนตรงๆนะครับ สูตรที่1กับสูตรที่2นะครับผมนำสูตรที่1กับสูตรที่2มานะครับเขียนแล้วก็จับคู่กัน นะครับ2ตัวบนไปกลับพูดง่ายๆนะฮะ2ตัวบนไปกลับครับ <coughs> ที่10หน่วยบนถ้ามาหลักร้อยด้วยก็ถือว่า แจ่มเลยฮะนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับช่องแอดทร นักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องฮะคำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ มาเข้าเรื่องกันฮะ งวดแรกนะครับผมย้อนให้ดู1 2 3 4 5งวดนะครับ งวดแรกนะครับสูตรเดี๋ยวมาชี้แจงเรื่องสูตรกันก่อนนะครับ วิธีทำสูตรนะครับ นำ3ตัวบนนะครับมาเขียนกับ นำ3ตัวบนกับ2ตัวล่างนะครับมาเขียนแบบนี้นะครับในแต่ละงวดอย่างเช่นงวดที่จะถึงนี้อันนี้ก็3ตัวบนมันออก690 2ตัวล่างก็60นำมาเขียนแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สูตรที่1นะครับ ก็นำหลัก ร้อยบน1ครั้งบวกหน่วยล่างบวก10ล่าง1ครั้งบวกหน่วยล่าง1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยบวกกันดู6บวก7นะครับ6บวก7ลงท้ายเลข3 3บวก9ครับลงท้ายเลข2ครับตำแหน่งแรกเห็นไหมฮะ ลงท้ายเลข2 2บวกเพิ่มไปอีก5แต้มก็จะได้เลข7ย้อนให้ดูงวดแรกเนี่ยสูตรที่1ได้2กับ7สูตรที่2นะครับวิธีทำนะครับนำหลักหน่วยบน1ครั้งบวก10ล่าง1ครั้ง นะครับ บวกหน่วยล่างอีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก8คงที่สูตรที่2นี่มีบวก8คงที่ด้วยนะฮะ บวกกันดูฮะ3บวก7ลงท้ายเลข0 0บวก9ก็ได้9 9 9ลงท้ายเลข8 8มาบวก8คงที่ก็ลงท้ายเลข6ฮะ6บวกเพิ่มไป1ก็จะได้เลข7ตามนี้เลยนะครับงวดแรกสูตรที่1 2กับ7มาจับคู่กับสูตรที่2 6กับ7นะฮะ ผลออก นะครับ3ตัวบน6 2 6ครับก็ เข้าที่2 6นี่ฮะ คู่ชุดนี้2 6นะครับสมาชิกนะ2 6เอามาทั้ง3ตัวเลยแต่เอาเฉพาะ10หน่วยบนฮะเน้นไปที่10หน่วยบนถูกเป็นงวดที่1นะครับ <coughs> มาต่อกันงวดที่2ฮะงวดที่2เดี๋ยวผมไม่บอกวิธีทำนะครับเพราะวิธีทำบอกไปแล้วงวดแรกนะครับเอา6มาบวก7ลงท้ายเลข3 3บวก8ลงท้ายเลข1 1บวกเพิ่มไป1บวกเพิ่มไป5 1บวก5ก็ได้6นะสูตรที่1ได้1กับ6สูตรที่2 6บวก7ลงท้ายเลข3 3บวก8ลงท้ายเลข1 1บวก8ลงท้ายเลข9 9บวก8คงที่นะครับลงท้ายเลข7 7บวกเพิ่มไป1ได้เลข8ผลออกนะครับ4 8 1ครับ4 8 1นะครับงวดนี้ก็ออก สูตรที่1มาที่เลข1สูตรที่2มาที่เลข8นะครับ ไปกลับนะครับผมบอกไว้แล้วนะครับสูตรนี้ที่10หน่วยบนไปกลับ นะ2สูตรถูกฮะ ที่10หน่วยบนนะครับ งวดที่3ฮะ สูตรที่1 4บวก9ลงท้ายเลข3 3บวก0ก็ได้3ฮะ3บวกเพิ่มไป5 3บวก5ก็จะได้เลข8ฮะ สูตรที่2 1บวก9ลงท้ายเลข0 0บวก0ได้0บวก0ได้0 0บวก8คงที่ก็ลงท้ายเลข8 8บวกเพิ่มไป1ได้9นะครับผลออก เฮ้ย กาเมจิผิดสี <laughs> 5นะครับ9 8 5 5 9 8ครับ ก็9 2 0มาจับกันฮะ สูตรแรกมาที่เลข9สูตรที่2มาสูตรแรกมาที่เลข8สูตรที่2มาที่เลข9สูตรที่2 8ก็แถมมาด้วยนะครับ ถูกเป็นงวดที่3 งวดที่4ฮะสมาชิกงวดที่4สูตรที่1ฮะ5บวก7ลงท้ายเลข2 2บวก9ก็ลงท้ายเลข1ฮะ1บวกเพิ่มไป5ได้เลข6ฮะสูตรที่1นะ สูตรที่2ฮะ8บวก7นะลงท้ายเลข5 5บวก9ลงท้ายเลข4 4บวก9ลงท้ายเลข3 3บวก8คงที่ก็ลงท้ายเลข1 1บวกเพิ่มไป1ได้เลข2ฮะ นะครับก็เอา2สูตรเนี่ยจับคู่กันไปกับนะครับได้4ชุด1 2 3 4ได้4ชุด วันนี้ผลออก116ครับ เอาอีกแก ทำไมมันนี่แหละมันใช้ปากกาหลายสีนะ1 1 6ใช้ปากกาหลายสี สลับไปสลับมาอยู่ ก็สูตรที่1นะครับ อ่าน1กับ6มาที่เลข6นะครับสูตรที่1มาที่เลข6นะครับ สูตรที่2นี่มาที่เลข1สูตรที่1นี้มา2ตัวเลย1กับ6แต่ ต้องเอา2สูตรนี้มาจับไขว้กันนะครับก็มาครบ3ตัวเลย1 1 6นะครับก็ เฉพาะ10หน่วยบนนะ1 6ถูกเป็นงวดที่2เอ้ยถูกเป็นงวดที่4นะครับ อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับของงวดที่ผ่านมา สูตรนี้ผมใช้จริงแล้วก็ลงจริงแล้วก็ใช้จริงเลยนะครับสมาชิกนะใครที่ติดตามนะครับผมเน้นไปที่สูตรนี้ที่2ตัวบน ไปกับนะครับ2สูตรมาเทียบชนกัน งวดที่ผ่านมานะครับ สูตรที่1 1บวก1ลงท้ายเลข2 2บวก7ลงท้ายเลข9 9บวกเพิ่มไป5แต้มได้เลข4ฮะ สูตรที่2ฮะ6บวก1ลงท้ายเลข7 7บวก7ลงท้ายเลข4 4บวก7 4บวก7 4บวก7ลงท้ายเลข1ไม่ได้9ได้ไงวะ เอาใหม่6บวก1ลงท้ายเลข7 7บวก7ลงท้ายเลข4 4บวก7 4บวก7ลงท้ายเลข1เอ๊ะทำไมเราได้9อ๋อ มันต้องมาบวกเพิ่ม เลขคงที่เลข8ก็ได้เลข9นะสมาชิกลืมนะครับนี่ต้องบวกเลข8นะสูตรที่2นะครับก็ ผลออกนะครับ690นะงวดที่ผ่านมา690นะ690 690สูตรที่1ฮะ ครับมาที่เลข9ฮะสูตรที่1นะงวดที่ผ่านมาสูตรที่2มาที่เลข0นะครับแถมเลข9ด้วยแต่ต้องเอา2สูตรนี้ถ้าเอา2สูตรสูตรนี้หลุดสูตรนี้ มา2ตัวก็ไม่ได้นะครับ ต้องมาสูตรละตัวพูดง่ายๆนะที่10หน่วยบนนะครับ ตามนี้เลยนะครับงวดที่ผ่านมา เข้าที่10หน่วยบนนะครับ ถูกครับ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะสมาชิกดูวิธีทำกันเลยครับ9 0งวดที่ผ่านมาฮะ สูตรที่1ฮะ นำหลักร้อยบน1ครั้งบวก10ล่าง1ครั้งบวกหน่วยล่าง1ครั้งนะครับ ก็บวกกันดูฮะ ครับ6บวก6ลงท้ายเลข2ฮะ2บวก0ก็ได้2สูตรที่1ฮะได้เลข2 2บวกเพิ่มไป5 2บวก5ก็ลงท้ายเลข7ฮะสูตรที่1ได้2กับ7สูตรที่2วิธีทำนำหน่วยบน1ครั้งบวก10ล่าง1ครั้งบวกหน่วยล่าง2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก8คงที่บวกกันดู0บวก6ก็ได้6 6บวก0 6บวก0ก็ได้6 6บวก0ก็ได้6 6บวก8คงที่ลงท้ายเลข4ฮะ4บวกเพิ่มไป1ได้เลข5งวดนี้ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ นี่จับคู่กันนะสมาชิกนะจับคู่กัน นะที่10หน่วยบนไปกับผมจับคู่ให้นะงวดนี้งวดประจำวันที่1/6/67ครับผมชอบสูตรนี้นะสมาชิกเนี่ยบอกไว้เลยงวดนี้ นะครับ ผมชอบสูตรนี้ มากๆนะครับจับก็จะได้2 4 2 5นะครับ7 4 7 5นะครับ4ชุดนี้นะครับใครชอบ ก็จัดไปฮะใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกท่านนะที่ให้การติดตามนะ ขอบคุณครับ